เดิมที่ตรงนี้เป็นที่ที่ แห้งแล้ง ไม่มีดินมีแต่หินทรายเพราะว่าผ่านการทำเหมืองแร่มานะคะ แล้วก็ได้เอาดินไปวิเคราะห์มาแล้ว พัฒนาที่ดินบอกว่าเป็นที่ที่ แย่ที่สุดในจังหวัดประจวบอะค่ะ วัวของเราเป็น วัว ที่เลี้ยงภายใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์เป็น หกเจ็ดร้อยไร่ เพราะเนื้อที่เรามัน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ไร่ แล้วก็ วัวจะแบบมีความสุขมาก พอแล้งก็แดดร้อนก็นอนใต้ร่มเงาของเม็ดมะม่วง หน้าแล้งก็มีเนื้อชมพู่สีเหลืองสีแดงกิน จนกรมปศุสัตว์บอกว่าวัวป้าเป็นวัวที่มีความสุขที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอวยพรคีรีวิเชียรหรือป้าแมวนะคะ เจ้าของอุดมสุขฟาร์ม ทับสแก อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้ดีใจมากนะคะ ได้ The Cow มาสัมภาษณ์ความเป็นมาของฟาร์มเรานะคะ
Warm like sunshine through my window. Now I'm just a goner. Thousand miles away, I'm a cat.
คือฟาร์มของเราจริงๆแล้วได้เริ่มเลี้ยงวัวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ ก็ สามสิบห้า ปีแล้ว แต่ได้ปลูกต้นไม้ปลูกเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็ สี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ เดิมที่ตรงนี้เป็นที่แห้งแล้งไม่มีดินมีแต่หินทราย เพราะว่าผ่านการทำเหมืองแร่มา แล้วก็ได้เอาดินไปวิเคราะห์มาแล้ว พัฒนาที่ดินบอกว่าเป็นที่ที่แย่ที่สุดในจังหวัดประจวบอะค่ะ
That kiss told me you liked it. Thousand miles away, I'm a California dreamer. Got me drinking on a plane in a Santa Monica t-shirt. Sitting here wearing my impulse Ray-Ban.
จนมีอยู่วันหนึ่งก็ได้เอาตัวอย่างต้นไม้เนี่ยไปให้พัฒนาที่ดินจังหวัดดูว่าทำไม ปลูกแล้วใบมันถึงแห้งเป็นสีน้ำตาลหมด ท่านพัฒนาที่ดินจังหวัดก็บอกว่าป้าอย่าไปปล้ำกับต้นมะม่วงหิมพานต์เลยให้เลี้ยงวัว เพราะว่าที่ของเราอ่ะสูงสูงต่ำต่ำทนแล้งมันจะปลอดโรค แล้วก็หญ้าเนี่ยมันจะขึ้นได้เพราะว่ามันรากมันตื้นนะคะเราก็เลยมาเลี้ยงวัวแล้วก็ได้ซื้อวัวครั้งแรกสิบตัวจากกรมปศุสัตว์เป็นพันธุ์อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้เพราะว่าเขาบอกเป็นวัวที่ทนแดดทนฝนทนแล้งทุกๆอย่างนะคะวัวของเราก็เลยเป็น วัว ที่เลี้ยงภายใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์เป็น หกเจ็ดร้อย ไร่เพราะเนื้อที่เรามัน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ไร่นะคะแล้วก็วัวจะแบบมีความสุขมากพอแล้งก็แดดร้อนก็นอนใต้ร่มเงาของเม็ดมะม่วงหน้าแล้งก็มีเนื้อชมพู่สีเหลืองสีแดงกินจนกรมปศุสัตว์บอกว่าวัวป้าเป็นวัวที่มีความสุขที่สุดในโลก
California dreamer. Got me drinking on a plane in a Santa Monica t-shirt. Sitting here wearing my Impulse Ray-Bans, a henna tattoo and a Sun City spray tan.
เสร็จแล้วตอนนั้นป้าก็จบด้านบัญชีมาไม่มีความรู้เรื่องวัวนะคะ ก็ วัวทุกตัวในฟาร์มเนี่ย ซื้อจากกรมปศุสัตว์เท่านั้น คือตัวเมียจนปัจจุบันนะคะสามสิบห้าปีไม่เคยมีวัวจากที่อื่นแม้แต่ตัวเดียวยกเว้น พ่อพันธุ์น้ำเชื้อก็เป็นน้ำเชื้อนอกน้ำเชื้อ เอส เค และต้องขอบคุณคุณสุริยากิจสำเร็จจาก เอส เค Ranch เป็นคนที่มาช่วยปรับปรุงสายพันธุ์ให้แล้วก็ขอบคุณกรมปศุสัตว์ที่มาช่วยจัดทำ อี ที จัดทำ ไอ วี เอฟ ครั้งแรกเลยนะคะเรามีตัวรีซิปเนี่ยเราก็ใช้อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้หมดเลยเป็นร้อยๆตัวนะคะ แล้วผลปรากฏว่า จุดด้อยของวัวกลมคือขนตาขาวจมูกแดงหนังแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ขนาดน้ำเชื้อระดับ ระดับโลกอะ เค เอฟ โปรจินี่ เมเจสติกสามร้อยยังเอาไม่อยู่ค่ะ ลูกออกมาคลอดพร้อมกันสิบตัวก็ยังมีขนตาขาวจมูกแดงอะไรอย่างนี้นะคะเราก็เลยแก้ไปเรื่อยๆใช้เวลาแก้เนี่ยยี่สิบปี แล้วใช้เวลาอีกสิบปีเพื่อสามช่วงที่ว่าจะให้พันธุกรรมมันนิ่งนะคะ การที่ป้าสามารถพูดได้เต็มปากว่าทำไมถึงนิ่งเพราะว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยปากต่อปากแล้วเขาจะส่งรูปมาให้ป้าดูว่าเนี่ยลูกสาวป้าเนี่ยปรากฏว่าเขาผสมพ่อนอกหมดเลยนะคะออกมา สวย
You rolled in, smoking out my summer night, got my mind.
แนวทางการปรับปรุงพันธุ์ของเรานะคะ จากที่เราตัดจุดด้อยของกรมหมดแล้วนะคะ ตอนนี้วัวเราก็สวย ขนดาดำจมูกดำหนังดำ อวัยวะเพศดำหางดำทุกอย่างดำหมดแล้วนะคะ เราจะใช้พ่อนอกเท่านั้นในการผสม เพราะเรามั่นใจในตัวแม่เรานะคะ แล้วที่สำคัญแม่เราเนี่ยจะเป็นพ่อแม่นอกตั้งแต่เริ่มแรก เพราะเราซื้อแม่กลมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งตอนนั้นกลมจะมีพ่อแม่นอกทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นการปรับปรุงน่ะมันจะง่ายขึ้น คือป้าจะไม่เอาสเปะสปะว่าเอาเอาฟาร์มนู้นสวยเอามาตวง ฟาร์มนี้เอามาสวยมาตวง แต่เราแน่วแน่ในพันธุกรรมของอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้ไม่วอกแวกเลยนะคะ คือเรามุ่งมั่นไปทางไหนเราก็ต้องอดทนกับมัน แล้วการแก้ทางวัวเนี่ยมันจะง่ายขึ้น ตอนนั้นมีสวัสดีฟาร์มเขาเคยมา เขาก็บอกว่าวัวป้าเนี่ยมันจะแก้ง่าย เพราะว่าเอ่อ ซื้อวัวเนี่ยสายเดียว แล้วก็การที่จะแก้เนี่ยไม่เปลี่ยนสมมุติเราซื้อหลายฟาร์มอ้าวตัวนี้ต้องแก้ด้วยน้ำเชื้อตัวนั้น ตัวนั้นต้องแก้น้ำเชื้อตัวนี้แต่ของเราเนี่ยโครงสร้างทุกอย่างในตัวเขาลำตัวความสูงความยาวแก้ด้วยกันได้หมดเลย แล้วป้าคิดว่าในอนาคตนะวัวของป้าเนี่ยไม่แพ้ใครในเรื่องความมั่นคงทางพันธุกรรม เพราะว่า สามสิบ กว่าปีเนี่ยเราทำมากับมือ แล้วเราคัด ก่อนแรกเลย สี่ร้อย แม่นะ ตอนนี้เหลือ ห้าสิบ แม่ แล้วเราจะเลี้ยงไม่เกิน ห้าสิบ แม่ เพื่อว่าเราจะรักษาคุณภาพนี้ไว้
Looked like heaven hit me harder than hell's gates. The way you glow under the bar lights late night, body blazing in a tank top down, right the flame spread crazy.
วันนี้เป็นวันที่ป้ามีความสุข เพราะว่าผลวัวท้องวัวคลอดได้ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากเดิมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ป้ามากก็แบ่งไปใช้เลี้ยงวัว ประมาณ แปดสิบ ตัวนะคะ ใช้พื้นที่ประมาณ เจ็ดร้อย ไร่ แล้วแต่ละแปลงพื้นที่ประมาณ ห้าสิบ ไร่ เราเลี้ยงโดยใช้หญ้าเป็นหลัก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อาหารข้นเพื่อให้มีแร่ธาตุสมบูรณ์ก็เป็นเพียงอาหารเสริมนิดหน่อย กิโลครึ่งกิโล แล้วถ้าเราเป็นวัวที่พันธุ์แท้มีใบเพชรดีกรีของกรมปศุสัตว์ แต่เราเลี้ยงแบบชาวบ้าน เพราะคนที่ซื้อของป้าไปจะบอกทุกคนเลย วัวกินเก่งมาก โตเร็วกินเก่งแล้วก็เชื่อง ซึ่งเป็นความภูมิใจของเราที่ว่าชาวบ้านเอาของเราไปเลี้ยงแล้วไม่ต้องมีต้นทุนสูง
Around the fireball.